มาทำเครื่องดื่มสมุนไพรเพื่อสุขภาพเพื่อลดน้ำตาลในเลือดลดไขมันในเลือดกันนะคะ วิธีก็ง่ายมากๆเลยค่ะ ใบกะเพราหนึ่งกรัมใหญ่ๆ ถ้าเป็นกะเพราแดงก็จะยิ่งดีมากๆเลยนะคะ ขิงแก่จัดๆหนึ่งร้อยกรัมหรือหนึ่งขีดล้างให้สะอาด แล้วก็ทุบให้แตกประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็นำหม้อน้ำขึ้นตั้งไฟ ปริมาณของน้ำก็ สองร้อยมิลลิลิตร หรือ สอง ลิตร พอน้ำเดือดก็นำขิงและใบกระเพราไปต้ม ต้มในน้ำเดือดๆแบบนี้ประมาณ สอง นาที จากนั้นก็รีให้เป็นไฟกลางค่อนไปทางอ่อนแล้วตุ๋นต่ออีก สิบ นาที หรือให้น้ำพร่องลงครึ่งหนึ่งจากนั้นก็ปิดไฟ และก่อนจะดื่มก็รอให้อุณหภูมิลดลงนิดนึงก่อนนะคะ หรือถ้าหากต้องการเก็บไว้ดื่มทั้งวันก็รอให้อุณหภูมิลดลงจนเย็นสนิทก่อน จากนั้นก็นำมากรอง แล้วเก็บใส่ขวดแช่ในตู้เย็น และเวลาดื่มก็เติมน้ำกระเพราลงไปในแก้วเศษสามส่วนสี่ของแก้ว ที่เหลือก็เติมน้ำร้อนเราก็จะได้น้ำสมุนไพรอุ่นๆดื่มแล้วค่ะ วิธีดื่มก็สามารถดื่มได้ทั้งวัน ดื่มห้าวันแล้วหยุดสองวันจากนั้นก็ดื่มต่อ พออาการดีขึ้นหรือทุเลาลงเราก็หยุดดื่ม อาหารและสมุนไพรต่างๆไม่ควรดื่มต่อเนื่องกันเป็นเวลานานๆนะคะ อาจจะมีผลข้างเคียงต่อร่างกายได้ค่ะ